ค่ะสตาฟมาแชร์รวมเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ นักปั่นนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็คือ
แพทย์ ช่วยชีวิต และอุปกรณ์ทางการเรียน ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แค่ลืมตาหัวใจก็ยังคิดทอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่าง จะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่ไหมยังไงยังไงเด
ค่ะสตาฟมาแชร์รวมเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่อมีพระพานะคะพระพาที่ประทับของรัชกาลที่ห้านะคะท่านทรงมาสร้างไว้ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะคะสถานีบางปะอิน
ตาหัวใจก็ยังคิดทอด มันเป็นเงาเงาความรักทำให้คนตาบอด
ค่ะถ้ามา เส้นทางในวันที่เราจะพาปั่นนะคะ
ยังลืมไม่ลงยังคิดถึงเธอตลอด
เราจะผ่านนะคะ แต่เราไม่แวะนะคะ แต่วันนี้เราจะมา
ฉันต้องการต้องการให้ตาฉันสว่าง
ให้ดูนะคะบรรยากาศ อาจจะเป็นโอกาสหน้าเราจะจัดปั่นมาที่นี่นะคะ
จะมีหนทางอะไรอะไรไหมให้ตื่น
และวันนี้ที่เรามารวมตัวกันเพื่อทดสอบเส้นทางสำหรับต้อนรับนักปั่นในวันที่
อ้อ ร่างกายต้องการคาเฟอีน
สิบห้า มกราคมนะคะ
ใช่ไหมยังไงยังไงเด
เชิญนะคะนักปั่นทุกท่านนะคะมาค่ะสมัครมากันเยอะๆนะคะ
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่
เป็นกำลังใจให้สตาฟมาแชร์นะคะ
เอสเปรสโซ่
เพราะทุกคนตั้งใจ
อาราบิกา
ที่จะต้อนรับ
โรบัสต้า
เราต้องการที่จะขอบคุณนักปั่นนะคะชมรมรวมเพื่อนทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมบุญกับเรา
อะไรดีนะมอคค่าสปริตอยากคิดนานหรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน
ในปีที่ผ่านๆมาเพราะทุกคนน่ะได้มาร่วมบุญกับเรานะคะ
เฮ้ ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟ่
เราทีมสตาฟมาแชร์นะคะ
ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ก็จะ มาให้การต้อนรับมาให้การบริการ
เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอ
สวัสดีค่ะสตาร์มาแชร์รวมเพื่อนนะคะตรงนี้นะคะเป็นจุดพักนะคะ
ด เคยจิตเคยจัดวัยรุ่นมันตาตลอด
ของเรานะคะจากที่เราปั่นออกมาจากสนามกีฬานะคะเราจะมาพักที่นี่นะคะ
ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อมกอด
มาทานขนมนะคะ จะมี
ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่าให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน
ขนมให้บริการนะคะมีน้ำมะขามแดงนะคะ แล้วก็มี ขนมหลากหลายนะคะของทางรวมเพื่อนได้เตรียมไว้จัดเลี้ยงเอ่อนักปั่นนะคะ
ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นได้เอนโดฟิน
แต่ที่นี่นะคะก็คือเราเป็นจุดจุดกลับรถของเรานะคะตรงนี้เราพักแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะ
แต่ว่าร่างกายต้องการต้องการคา
กลับไปแล้วเราก็จะไปพักที่ตลาดก้งโค้งนะคะ
คาปูชิโน่
ชมผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของคนอยุธยานะคะ ที่ตลาดก้งโค้งนะคะ อาหารนะคะ ขนมหวานนะคะ ของคลองกิ่งไม้นะคะ
เรื่องหัวใจก็ยังเอาตัวไม่รอดเคยจิตเคยจัดวัยรุ่นมันตาตลอด ยังคิดถึงเธอยังคิดถึงหอยอ้อมกอด ฉันต้องการให้เธอจดจำเรื่องวันเก่าให้มีสองเราคู่เคียงข้างกันเหมือนวันก่อน ไม่หลับไม่นอนเพราะใจนั้นได้เอนโดฟิน แต่ว่าร่างกายต้องการต้องการคาเฟอีนคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา
อย่าไปอย่าไป
โรบัสต้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรดีนะมอคค่าสปริตยาคิดนานหรือปลาท่องโกปากซอยบ้านเฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีน สอยสอย นกตะแตรบินข้ามไปบักยม ถ้ากาแฟมันขมมากินนมนะจ๊ะ